เกิดเหตุเรือบรรทุกสินค้าชนกัน เรือรั่วไม่มีคนเจ็บ วันนี้ 2 พฤศจิกายน 64 เวลาประมาณ 9:20 น.ได้รับแจ้งเหตุเรือบรรทุกสินค้าขนาด 670.48 ตันกรอส ชนกับเรือบรรทุกสินค้าขนาด 355.00 ตันกรอส บริเวณแม่น้ำเจ้าพระยา หน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ ปัจจุบันสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาสมุทรปราการ เข้าตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุ อยู่ระหว่างการสูบน้ำออกจากเรือ เพื่อดำเนินการอุดรอยรั่วของเรือ สาเหตุการชนกันอยู่ระหว่างการสอบสวน ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต หากมีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไป